สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ผมได้รับโอกาสนะครับในการที่จะติดอุปกรณ์ที่เรียกว่า Medtronic นะครับก็ต้องขอบพระคุณบริษัท Medtronic ที่อุปการะคุณอุปกรณ์ในครั้งนี้นะครับ Medtronic เนี่ยได้ผลิตอุปกรณ์สำหรับที่จะตรวจระดับน้ำตาลในเลือดนะครับโดยที่เป็นการติดเซ็นเซอร์ไปที่ ในร่างกายนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นที่พุงหรือว่าในท้องแขนนะครับแล้วก็จะเป็นเทคโนโลยีซึ่งสามารถติดตามระดับน้ำตาลในเลือดได้ทุกๆ 5 นาที หรือวันหนึ่งเนี่ยได้ประมาณ 288 ค่า วันนี้ก็เลยอยากจะมานำเสนอให้ทุกคนได้เห็นว่าเทคโนโลยีในปัจจุบันมันเข้ามาถึงแล้วนะครับ ติดตามไปครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขออนุญาตแนะนำคุณกิฟต์นะครับ
ค่ะ
จากบริษัท Medtronic นะครับ วันนี้เนี่ยเราได้รับความกรุณาลองตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่า ส่วนใหญ่ก็จะให้อุปกรณ์นี้สำหรับคนไข้เบาหวานชนิดที่ 1นะครับเป็นหลัก
ค่ะ
เพราะว่าคนไข้เบาหวาน มีแนวโน้มที่อยากจะควบคุมร่างกายให้ได้ดี
โอเคตัวที่เราจะติดกันวันนี้ค่ะก็จะเป็นตัวCGM ค่ะหรือว่าเป็นตัวตรวจระดับน้ำตาลต่อเนื่อง 24 ชั่วโมงมันก็จะประกอบตัวหลักๆค่ะก็คือจะเป็นตัว transmitter ค่ะตัวเซนเซอร์แล้วก็ตัวยิงค่ะที่มันจะ ติดไปที่หน้าท้องหรือท้องแขนค่ะส่งผลไปที่แอปพลิเคชันโทรศัพท์อ่านค่าน้ำตาลทุก7วันตลอด 24 ชั่วโมง
น้ำตาลจะอ่านทุก 5 นาที
จะน้ำตาล3-5 นาทีค่ะเป็นแบบเรียลไทม์ค่ะ
ก็เป็นแบบเรียลไทม์นะครับ อันนี้อธิบายก่อนนะฮะ ก็คือว่าปกติเวลาเราตรวจน้ำตาลเราต้องตรวจปลายนิ้ว
ใช่ค่ะ
ทีนี้มันก็เกิดความเจ็บ
ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วก็ไม่สะดวกในคนไข้หลายคน ทีนี้การที่เราในคนไข้บางคนที่เขาต้องการจะเรียนรู้ว่าน้ำตาลกินอะไรแล้วขึ้น เขาจะได้ปรับอินซูลิน ปรับยาปรับอาหารได้ทันที เทคโนโลยีสมัยนี้ก็มีเข้ามาในประเทศไทยจำนวนหนึ่งเนาะหลายยี่ห้อ แต่ว่าในทั่วโลกก็มีหลายยี่ห้อเช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ Medtronic ก็เป็นหนึ่งในยี่ห้อที่ ได้รับการรับรองในประเทศไทย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะทีนี้ประกอบไปด้วยเซ็นเซอร์ ทีนี้ก็ต้องเรียนว่าที่คุณกิฟต์แนะนำผมคือว่าราคาของเครื่องปัจจุบันยังราคาหลายหมื่นบาท ประมาณ 35,000 บาท
ใช่ค่ะ
คนไข้สามารถซื้อได้ไหมครับ
คนไข้สามารถซื้อได้ค่ะกับทางโรงพยาบาลที่รักษาอยู่หรือว่าจะซื้อผ่านทาง DHS ของ Medtronic เองก็ได้ค่ะ
คือไม่สามารถซื้อตรง Lazada ออนไลน์ Shopee ไม่ได้ก็ต้องติดต่อผ่านโรงพยาบาล
ไม่มีใช่ค่ะ ใช่เพราะเป็นเครื่องมือแพทย์ที่ต้องมีการแบบผ่านอย.
รับรอง
รับรองใช่ค่ะ
โอเคครับ ฉะนั้นไอ้ที่ใครไปซื้อมาหิ้วมาอันนี้ก็อาจจะไม่ถูกต้องใช่ไหมครับ ก็จะมีเครื่องเซ็นเซอร์ตรงนี้ซึ่ง โดยภาพรวมทั้งหมดนี้ราคา จะมีส่วนที่ ใช้เป็นถาวรเนาะก็คืออุปกรณ์พวกนี้
ค่ะ
กับอุปกรณ์ที่ใช้แล้วทิ้ง
ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้ใช้แล้วทิ้งก็คือจะมีเซ็นเซอร์ที่เรียกว่าเป็นเหมือนกับตัวเข็มมันทำด้วยอะไรฮะมัน
จริงๆมันเป็นเหมือนตัวเซ็นเซอร์จะเป็นเหมือนอิเล็กโทรดค่ะ
เป็นอิเล็กโทรดเหมือนคล้ายๆพลาสติกเนาะ
ใช่ ประมาณนั้นค่ะขนาดจะเป็นเหมือนแค่เส้นด้ายบางๆอะค่ะพอติดเข้าไปที่ชั้นใต้ผิวหนังอะค่ะเราก็จะไม่ได้รู้สึกถึงการมีอยู่ของเซ็นเซอร์ไม่ได้รู้สึกแบบรำคาญหรือเจ็บเพราะว่าเราจะมีเข็มนำแต่สุดท้ายเอาเข็มออกค่ะแล้วก็เหลือค้างแค่เหมือนเป็นเส้นด้ายบางๆไว้ก็จะมีตัวเซ็นเซอร์แล้วก็จะมีเหมือนตัวยิงอะค่ะตัวช่วยยิงเนาะ
ทำไมกล้องเรามัน
แล้วก็โอเคเราก็จะดึงไอ้ตัวเซ็นเซอร์ออกมาค่ะวางบนโต๊ะปกติเลย
อันนี้คือเซนเซอร์
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เดี๋ยวนะอันนี้คือตัวเข็มที่มันมีน้ำยาอยู่
ใช่ค่ะ
แต่ว่าอันนี้คือตัวเรียกว่า transmitter คือตัวส่งสัญญาณเข้ากับมือถือ
ใช่ เป็นเหมือนตัวเชื่อมต่อค่ะที่อ่านค่าจากตัวเซ็นเซอร์ที่วัดระดับน้ำตาลแล้วแปลงเป็นอิเล็กตรอนแล้วก็ส่งสัญญาณเข้ามาที่แอปพลิเคชันในโทรศัพท์เราเพื่อบอกว่าตอนนี้น้ำตาลที่เท่าไหร่เพื่อให้แอปเนี่ยส่งเห็นค่าน้ำตาลเป็นกราฟค่ะวิ่งแบบเป็นตลอด24ชั่วโมงค่ะ
อ่าโอเค โอเค โอเคฮะ อันนี้ที่เหลือคืออุปกรณ์พวกนี้ใช้ได้กี่ครั้งฮะทั้งหมดเนี่ย
อ่าในที่เขาทำวิจัยรับรองมาเนี่ยก็คือ122ครั้งการใช้งานถ้าเราหารจริงๆหนึ่งครั้งการใช้งานคือ7วัน
อ๋อ อ่า
122ครั้งมันคือประมาณสักเกือบเกือบ2ปี
อืม
ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นตัวเครื่องเนี่ยหลังจากซื้อไปบริษัทจะรับประกันเครื่องอ่ะ1ปี หลังจากวันที่มีการซื้อขายค่ะ
อืม แต่คือถ้าไม่ใช้เก็บไปที่บ้านก็คงได้
ก็ได้แต่จะแนะนำว่าถ้าไม่ได้ใช้เลยอะค่ะเราจะแนะนำว่าเอาออกมา recharge แบตอะทุกๆแบบ2เดือนเพราะว่าตัวเครื่องอะจริงๆคล้ายคล้ายพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าขนาดเล็กอะค่ะที่มีแบตเตอรี่ข้างในใช่ถ้าไม่มีการใช้เลยเดี๋ยวมันจะเสื่อมไปเอง
แบตมันเสื่อม อืม ครับโอเคอ่ะโอเค
โอเค
นี่ประมาณนี้
ได้
เดี๋ยวนะโอเคก็คืออันนี้เดี๋ยวเอา เตรียมยิงวางไว้เลย
ตัวยิงใช่กดเข้าไปเลยตรงๆค่ะ
โอเค
มันก็จะติดกับตัวเข็มแล้วเสร็จแล้วเราก็เอาตรงที่ครอบเข็มตรงเนี้ยค่ะออก
โอเคก็ดึง
แล้วก็ดึงขึ้นออกตรงๆใช่ค่ะ
โอเค เรียบร้อย
มันก็จะเป็นวางมีเข็มแบบนี้
โอเคเข็มก็จะอยู่ด้านในนะครับ
ใช่จะไม่โดนเข็มอยู่แล้วแล้วเราก็คลีนทำความสะอาดบริเวณที่เราต้องการจะติดค่ะ
โอเค โอเค
จะเป็นท้องแขนหรือจะเป็นอันนี้ก็ได้
ปกติผมเห็นเขาติดตรงนี้นะ
ใช่ เราจะแนะนำให้ติดท้องแขนข้างล่างค่ะ
ตรงนี้
เพราะว่า
ไม่เอา
ในส่วนของข้างบนเนี่ยมันจะเป็นกล้ามเนื้อ เราเพราะว่าตัวที่เราต้องการวัดคือสารน้ำระหว่างเซลล์ค่ะ
อืม โอเคเราควรจะ
โอเค
อย่างนี้เนาะ
ใช่อันนี้ดีกว่า
นี่นะใช่ไหม ต้องกดนั่นไหม
เอ่อ ถ้าถามกิ๊บว่าอีกด้านดีกว่าตอนที่อาจารย์ connect ตัวเครื่องอาจจะง่ายกว่าใช่แล้วก็
โอเค
วางแค่พอดีค่ะไม่ต้องดันเข้าไปมากเพราะว่ายิ่งอาจารย์ดันมากค่ะเข็มมันจะยิ่งเข้าไปลึก
โอเคนะ
วางแค่พอดีกันแล้วก็ถ้าโอเคก็กดสองข้างพร้อมกัน
กดเลยนะ
แล้วก็ค้างไว้สัก5 วินาที ค้างไว้สัก5วินาทีให้ตัวกาวอะค่ะมันติด
โอเค
ค่ะแล้วก็ดึงออกตรง ยกออกตรงๆใช่หน้าตาจะเป็นแบบนี้แต่ตรงเนี้ยค่ะอาจารย์ก็จะต้องดึงเข็มออกอ่ะดึงเข็มออกได้เลย
อืม
เข็มจะถูกเก็บเข้าไปในนี้อัตโนมัติแล้วโดยที่เราจะไม่ได้สัมผัสเข็มเลย
โอเค
ก็จะมีพลาสเตอร์ที่เราถูกแถมมาให้กับเซ็นเซอร์อยู่แล้วค่ะ
โอเค
เราก็จะติดเบอร์1ออก เพื่อล็อกตัวเซ็นเซอร์
โอเคไม่งั้นเดี๋ยวเซ็นเซอร์หลุด
แต่ถ้า ค่ะใช่
เราทำเองไม่ได้แน่นอน
แต่ จริงๆถ้าทำเองอะเอาเป็น over tape แผ่นใหญ่อะค่ะติดแนบไปเลย ทีเดียว
มันไม่ได้ดีไซน์ให้ทำคนเดียวนะผมว่า โอเคอ่ะ
แล้วก็อาจารย์เอาตัวเครื่องอะค่ะเสียบเข้าเซ็นเซอร์ได้เลย
โอเค
ใช่
ตายแล้วมันดู ไม่ได้
ได้
โอเค
โอเคแล้วเดี๋ยวเรารอที่แอปนิดนึงค่ะเดี๋ยวตัวแอปมันจะเด้งขึ้นหน้าจอขึ้นมา
มันมีเสียงคลิกนิดหนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
โอเค
เดี๋ยว
อ่ะโอเค
เนี่ยค่ะหน้าจอก็จะขึ้นแบบนี้ค่ะว่า
อ่า
Start New Sensor เรากดโอเค
โอเคครับ
ก็คือเรียบร้อยละเซนเซอร์จะขึ้นว่า Warm up อย่างเงี้ยค่ะ2 ชั่วโมง
โอเค
ครบ2ชั่วโมงอ่านค่าน้ำตาลค่าแรกแล้วหลังจากนั้นก็อ่านทุก5นาทีตลอด24ชั่วโมงครบ7วันค่ะ
โอเค ตื่นเต้นจังเลยเนี่ย มันคือสติกเกอร์อันเดียวกันแต่ว่าสองครั้ง
ใช่ค่ะแค่ติดล็อกตัวหัวเซนเซอร์กับล็อกตัวท้าย transmitter แค่นั้นเองค่ะ
กินอะไรต้องระวังมากเลยตอนนี้
<laughs>
ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันชื้นแฉะมากๆเนี่ย มันไหม้ใช่ไหม
ไม่ค่ะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่ตัวเครื่อง transmitter กับเซนเซอร์ค่ะเขา
อืม
connect เข้าหากันอะเรื่องกันน้ำมันกันน้ำอยู่แล้วค่ะแต่สติกเกอร์ที่เราติดทั้งหมดอะเราติดเพื่อให้มันยึดอยู่กับผิวได้นานขึ้นเพราะว่า
อืม ครับก็ถือว่าผมแบ่งปันประสบการณ์ให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่าเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปเร็วในขณะเดียวกันก็เดี๋ยวเราคงต้องทดสอบกันว่าไอ้อุปกรณ์เหล่านี้มันจะมีความเที่ยงตรงเท่าไหร่นะครับเพราะมันจะมีค่าตัวหนึ่งที่เรียกว่า coefficient variation นะเราต้องยอมรับไอ้ข้อประเด็นอันนึงก่อนนะครับว่าเวลาเราตรวจน้ำตาลที่ชั้นใต้ผิวหนังที่มันเป็นสารน้ำต่างๆเนี่ยมันมีโอกาสแปรปรวนซึ่งแตกต่างจากในเลือดได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นตัวไกด์ให้เราเห็นว่าน้ำตาลที่เรากินจากอาหารหนึ่งๆมันไม่ได้ขึ้นเป็น200 300แต่ว่ามีความแปรปรวนได้ในระดับหนึ่งเช่นถ้าตรวจในเลือดได้100อันนี้อาจจะตรวจได้90หรือได้110ก็ได้นะครับเพราะการแปรปรวนเหล่านี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์อยู่แล้วนะครับก็ตามนะครับในแฟนคลับหมอนัทลองติดตามนะครับเพราะว่าเรากำลัง มีงบประมาณมีทุนที่จะทำการศึกษาในคนไข้เบาหวานในเร็วๆนี้นะครับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ